เดือดไฟต์อำลาสังเวียนของทางเซอร์เกย์ โควาเลฟ โดยล่าสุดนั้นเซอร์เกย์ โควาเลฟ อดีตแชมป์โลกในรุ่นไลท์เฮฟวีเวทกำลังจะจัดไฟต์อำลาสังเวียนเลือดของเขากับทางอาร์เธอร์มานนักชกชาวคาซัคสถานที่มาจากเยอรมนี ในวันศุกร์ที่ 18 เมษายนนี้ตามเวลาในท้องถิ่นที่เมืองเซเรบิน ประเทศรัสเซียบ้านเกิดของทางโควาเลฟถ่ายทอดสดผ่านช่อง YouTube ของทาง Boxing News ซึ่งเซอร์เกย์ โควาเลฟเขาได้เปิดเผยก่อนการชกในไฟต์นี้ว่า ผมตั้งตารอที่จะได้ชกไฟต์สุดท้ายในอาชีพของผม ที่นี่ที่บ้านเกิดของผม ในเมืองเซเลียบิน ผู้คนต่างตื่นเต้น เพราะว่าผมไม่ได้ขึ้นสังเวียนมาเป็นเวลานานแล้ว อาร์เธอร์มานเป็นคู่ชกที่แข็งแกร่งสำหรับผม ดังนั้นผมจึงตื่นเต้นที่จะได้แสดงให้ผู้ที่สนับสนุนผมในอาชีพของผมได้ชม ผมโชคดีที่ได้เดินทางและมีแฟนๆ มากมายจากทั่วโลก ดังนั้นผมจึงรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่แฟนๆ ของผมในสหรัฐอเมริกา และสหราชอาณาจักรจะได้ชมไฟต์สุดท้ายของผมฟรี ทางช่อง YouTube ของทาง Boxing News โดยเมื่อปีที่แล้วนั้นเซอร์เกย์ โควาเลฟซึ่งมีปัญหากับการที่เขาไม่ได้ออกกำลังกายเลยทำให้เขาแพ้คะแนนใน 10 ยกให้กับทางโรบิน เซอร์วานซาฟา ปัจจุบันโควาเลฟเขาฝึกซ้อมในรุ่นครุยเซอร์เวท เขาเคยชกกับนักชกหลายๆ คน เช่น อังเดวอร์ด คาเนโล อัลวาเรส แอนโทนี ยาร์ด เอไรเดอร์ อัลวาเรส เบอร์นาร์ด ฮอปกิน และทางชองปาสการสำหรับนักชกในวัย 42 ปีรายนี้ เขามีสถิติการชกชนะ 35 ครั้ง ชนะน็อก 29 ครั้ง เขาแพ้ 5 ครั้ง และเสมอ 1 ครั้ง ส่วนคู่ชกของเขาอาร์เธอร์มาน สถิติการชกชนะ 22 ครั้ง ชนะน็อก 13 ครั้ง เขาแพ้ 4 ครั้ง การชกในครั้งนี้จะมีกำหนดการชก 10 ยกด้วยกันนั่นเอง